กลับมาก่อนนะจ๊ะสำหรับ10สายแรกเราให้สิทธิโปรโมชั่นพิเศษเลยพี่เอคืออะไรเอ่ย
บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะ นอกจากจะได้รับน้ำมันเต็มถังในวันรับรถแล้ว เรายังมีบัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาทนะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาแล้วนะคะ ภายใน 10 สายนี้เลยนะ ถ้าใครได้
วันนี้รีบเข้าโรงพยาบาลไหม
วันนี้ยังไม่มีเคสเท่าไหร่
เหรอ
เคสยังไม่เข้า
แล้วคิวนัดคลอดผ่าคลอดอ่ะบ่าย 3อ่ะไม่ต้องรีบไปเหรอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยว
เลทสักชั่วโมงได้
โหเราจะเป็นเลทคนไข้ไม่ได้
อ๋อแล้วว่า late ชั่วโมงหนึ่งได้เดี๋
อันนั้น เออ
ยววันเนี้ยผมมีทำคลอดหมามาต้องเข้าบ่าย 3มันต้องรีบใช้รถ
อ๋อต้องรีบใช้รถงั้นเราไปหาดูรถกันดีกว่าจะได้รีบใช้งานวันนี้เลย
ใช่ เออ เดินเล่นมาเนี่ยอันนี้เต็นท์อะไรเนี่ย
อันนี้สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ
รอ
ทำไมอยู่ชลบุรีบอกว่าอรัญ
เอาเขามี2สาขาไงเราดูอยู่
อ๋อสาขาแรกอยู่อรัญประเทศ
อ๋อ
โอ
อันนี้เราอ้ยู่สาขา2ใช่ไหม
สาขาสองชลบุรี
อ๋ออย่างนี้เอง
ชลบุรีจะมีเซลล์หน้าตาดีๆใช่ไหมใช่ไหมี่
เน ยใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้ทำงานอะไรกันเนี่ย เป็นหมอหรือเป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นหมอ
อ๋อเป็นหมอ
อ๋อ เป็นหมอ เป็นหมอนวดหรือเป็นหมออะไรคะ
หมอลำก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ๋อ ผมหมอหมาครับ
หมอหมา
อันนี้หมอคนครับ
หมอ
หมอคน
หมอห้องคลอด
หน้าตาน่าจะเป็นหมอสูนติ
อ่า
ถ้างั้นวันนี้นะพอดีเลยทางเซลล์นะคะ มีรถคันหนึ่งแนะนำเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นซีวิกเหมาะกับหมอมากๆเลย เราพาไปดูกันดีกว่า
เดินไกลไหมครับ
เดินไกลไหม
ไม่ไกลไม่ไกลใกล้นิดเดียวขอแค่ใจเรารักนะ
อ๋อ
แวะดูเล่นๆไหมหรือว่ายังไง
อันนี้แวะดูก่อนได้
หมอจะเอาจริงๆนะเนี่ย
โอ้
เพราะตอนนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับอาชีพหมอพยาบาลนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย เพิ่งทำได้แค่1 เดือนก็สามารถออกรถได้ ขอแค่มีใบประกอบวิชาชีพ
อ่ะ
สุดยอด
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์นะ ถ้าอยากได้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ ถ้าเกิดว่ารับรถภายในเดือนนี้นะ เรามีจับของขวัญพิเศษ
มีอะไรบ้าง
มูลค่ามากกว่า 100,000 บาทเลย ไม่ว่าจะเป็น
โอ้
โอ้
มอเตอร์ไซค์
อะไรเนี่ย
เครื่องใช้ไฟฟ้า <laughs> ตื่นเต้นเป็นพิเศษ นี่ไงน้องอยู่ตรงนี้เลยจ้า
โอ้เดินมาซะไกลเลย
เดี๋ยวไม่ไกลไม่ไกลเปิดไฟ
อ๋อคันนี้ใช่ไหมบอกอ๋อ
ไม่
คันนี้เอง
ใช่ อันนี้จะแถม
ไม่ใช่
อันนี้จะแถม
อ๋อแถมฟรี
ใช่แล
อ๋อ
อ๋อคันนี้ใช่ไหมจะให้หมอซื้อ
้ว นี่เลยค่ะเป็นตัวนี้เลย
โอ้คันนี้สวย
เป็นตัว Honda Civic นะคะ ตัวนี้เป็นตัว
อืม โอ้
อะไรนะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรดิ
ตัวอะไร
1.8 ใช่ไหม
ใช่แล้ว ตัวนี้เป็นตัว 1.8
ล่าสุดหมอขายเองแล้ว 1.8 EL เด้ออันนี้
ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในอาชีพอย่างนี้นะคะ ออกรถง่ายนะ อาชีพอายุงานเพียงแค่1 เดือนก็สามารถออกรถที่เราได้เลย ขอแค่มีใบประกอบวิชาชีพเอาเรามาดูภายในกันดีกว่าไหมคุณหมอ
ภายในเหรอ
ภายใน
ภายในชอบไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึก หมอเป็นคนหมอตรวจภายใน
ใช่แล้ว
เออ
โอ้สุดยอดมากเลยเดี๋ยวหมอขอนั่งหลังนะ
<laughs> ไม่ใช่อ้าวแต่ว่าเซลเปิดไม่
อ่า
อ้าว
ได้นะ
เสียเปิดไม่ได้เปิดล็อกดิหมอ
เปิดให้หน่อยเรามาดูภายในกันดี
อ๋
โอ้
กว่านะ
อนี่
กว้างนะนี่หมอ
คะ ค่ะ
หมอต้องสละ
เอาไว้ขนคนไข้กับหมาได้อยู่
โอ้
หมอ หมอต้องสลับคำแล้วแหละ
หมอหมากับหมอตรวจภายใน
ใช่อุ้ยข้างหลังนั่งสบายมากเลยหมอ
คันนี้หรูมากๆเลยดูสิความหรูหรานะเหมาะกับอาชีพนี้มากๆแล้วคันนี้นะคะราคาเบาๆไม่ถึง600,000คุณหมอขา
สุดยอดเลย โอ้
อ๋อ
ผ่อนอยู่ที่10,000ต้นๆเท่านั้นเองไม่ถึงหมื่นพัน
อันนี้ไม่
หมอออกรถวันนี้ออกรถวันนี้
โอ้
ออกรถวันนี้ได้รับวันนี้เลยเซ็นไฟแนนซ์ตอนเช้าตอนบ่ายรับรถได้เลย
ผ่อนอีกทีตอนไหน ไม่ผ่อนตอนไหนผ่อนตอนไหน
เข้ามาที่เซลเข้า
ผ่อน
เข้า
มา
อีกที
มานั่งนี่เซลนะ
ผ่อนอีกทีเดือนกุมภา
รังเกียจหมอหรือเปล่า
เออ
ย่านหมอล้วนล่ามเนี่ยหมอนาตานากลัวนะรุ่นนี้อันนี้คุณหมอคะคุณหมอชื่ออะไรเอ่ย
หมอปลายครับ
หมอปลายหรือหมอป้ลา
โอ
หมอปลายครับพูดดีๆนะ
อ๋อหมอปลายนะคะ
เดี๋ยวก็ไปทุบศาลหรอก
คุณหมอคะถ้างั้นตกลงเป็นคันนี้เลยสวยมากดูสภาพรถเข้าใหม่นี่ยังไม่ได้บิ้วนะ
โอ้มียันให้ด้วยนะ
สวยงามมาก
โอ้มียันให้ด้วย
มีของขลังเลย
นี่กลัวหรือเปล่า
ไม่
ไม่
ไม่กลัวใช่ไหมอ้าว
กลัว
หมอทำงานแบบนี้เจออยู่บ่อย
สตาร์ทหน่อยสิสตาร์ทให้ดูเราไปดู ระบบภายนอกกดปุ่มสตาร์ทภายนอกได้เลย
โอ้สตาร์ข้างในก็โอ้จอสวยมากเลยหมอ
โอ้ จอสวยมาก
คันนี้แหละเหมาะฐานะเราเลย
อันนี้เอานิ้วจิ้มได้เลยิ้
น วจิ้ม
อ๋อ
เนี่ยถนัดจิ้มคุณหมอถนัดตรวจภายในบ่อย
ใช่
ด้านหลังก็นั่งสบายนะหมอเผื่อเอาคนไข้แล้วก็หมาไปได้ตัวสองตัวอยู่
ใช่แล้วนั่งสบายเลย
เพราะ ว่าผมทำหมอหมา
ว้าวมาดเหมือนผู้บริหารมากเลยนะคะคุณหมอคะ
โอ้
สวยมากคันนี้
ล่าสุดเป็นผู้บริหารแล้วนั่งสบายมากคันนี้
คุณหมอต้องจัดคันนี้เลยนะคะต่อไปนะถ้าใครอยากได้รถดีๆนะรถคุณภาพดีๆคุณภาพเยี่ยมต้องแวะเข้ามาหาเราที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
นะไปหมอเอาคันนี้แหละ
ป้า
หมอเอาคัน
ไม่ต้องเซ็น
โอเค
นี้แหละไม่ต้องพูดอะไรมากมายไม่ต้องอีหยังมากมายกับหมอมือนี่
ไปเลย ขับกลับไปเลย
หมอพอครับพี่หมอคือเก่า
โอเคถ้างั้นคุณหมอเซ็นรับรถเป็นวันคันนี้ไปเลยเนาะ
เอาวันนี้ได้ไหมหมอรีบ
โอเคถ้างั้นคุณหมอขาได้เลยเซ็นวันนี้รับวันนี้ได้เลยนะคะ
ไปเราไปเซ็นเอกสารกันเลย
อย่าลืมนะคะของเรานะมี2สาขานะคะก็คือสาขาใหญ่นะคะที่อำเภออรัญญประเทศค่ะจังหวัดสระแก้วแล้วก็ที่เรายืนอยู่กันนี้เป็นสาขา
ชลบุรีนะจ๊ะอยู่ทางบ้านเก่าซอย12อำเภอพานจองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เรายังมีบริการฉุกเฉินนะคะเป็นบริการดูแลฉุกเฉินเนาะให้ฟรีอีก1ปีนะคะออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นรับของรางวัลมากมายมากกว่า 100,000 บาทค่ะของเรานะคะ มีเบอร์ติดต่อเนาะเบอร์ติดต่อของเรานะคะเป็นของพี่เอก่อนแล้วกันนะคะถ้าเป็นพี่เอนะคะเป็นเบอร์ 0804414656 ค่ะเบอร์น้องน็อต
064-407-8857 ครับเสื้อปลายต่อ
โอเคอ่ะ
หรือจะทาหรือจะทาวาซานหรือจะโทรหาหมอปลายในทีเบอร์ 0642425326 ครับ
ใช่แล้วค่ะถูกใจคนไหนก็โทรมาหาคนนั้นได้เลยแต่ว่าได้รับรถดีๆจากเราไปแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราเป็น
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขายสมชาย
คาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบกลับมาก่อนนะจ๊ะสำหรับ10สายแรกเราให้สิทธิโปรโมชั่นพิเศษเลยพี่เอคืออะไรเอ่ย
บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะ นอกจากจะได้รับน้ำมันเต็มถังในวันรับรถแล้ว เรายังมีบัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาทนะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาแล้วนะคะ ภายใน 10 สายนี้เลยนะ ถ้าใครได้โทรมาภายใน 10 สายนี้จะได้รับคูปองพิเศษนะคะ
เท่านั้น
อย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะ10สายแรกเท่านั้นนะ ได้คูปองเติมน้ำมันอีก1,000 บาทไปเลยพี่เอ
ใช่แล้ว
โทรด่วนเลยเดี๋ยวนะ
โทรด่วนเลยไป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 
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจาก
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ